ไปเร็วกันที่มา
จ้า
แล้วอุ้ย สวยแล้วมึง
กันที่มาจ๋า
อะไรอะพี่
พาแม่ใหญ่มาเดินเล่นเหรอเจ้าวันเนี้ย
มึงเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
นกจับเพียงนิดเพียงนิดทำบัตรนกจับเพียงนิดเพียงนิดทำบัตรไหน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  ตอแหลสะบัด
ไอ้เหี้ย
ชมชมชมบอกงามแท้สะบัดน้องสาวจ๋า มองใกล้ๆหนูเนี่ยผมงอกเยอะเหมือนกันนะ
แหมกู50แล้วนะ
มาใกล้ๆสิจ๊ะ
อะไร
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอ
มาใกล้ๆสิจ๊ะ
สุดเสียว
นามสกุลละ
เดี๋ยวเดียวเสร็จ
ว้ายไปแล้ว กันที่มาไปไหนจ๊ะ
ฉันจะไปตลาดมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะพี่แจ้ง
มาใกล้ๆพี่สิจะไปอายทำไมเราก็เหมือนพี่น้องกันสำนักก็อยู่ใกล้ๆกันกันที่มาไปตลาดเหรอ
ใช่
พี่ไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรจ้ะฉันมีพี่สาว
ใช่มีกูทั้งคนนะไม่ต้องกลัวแล้วมึงไม่ต้องไป
การที่มาเป็นคนดีไงผีเลยคุ้ม
ว้าย
การที่มาพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วพี่มาหากันที่มาทุกวันก็เพราะพี่แจ้งรักกันที่มาพี่ต้องการกันที่มาเป็นเมียพี่
กูยังไม่ตาย
พี่ฟังฉันนะว่าฉันไม่ได้รักพี่พี่มาทางไหนกลับไปทางนั้นดีกว่า
นิดเดียวนะ
ไม่ได้
ไม่รักกูปั้มนะ
โอ๊ย
ไม่รักกูปั้มนะ
อังง
เฮ้ย
อ้าว
กูต้องปั้มอีกแม่
เอาเหรอลืมตัว
แป๊กเฮียมึงเป็นนางเอก
วันนี้เป็นนางเอก
หาย
ชอบจังเลย
อย่ามาแตะ โอ้โห
โอ้โหเอวดีเว้ยฮะ
เอวจะหลุดไหมเนี่ย อ๋อพี่ช่วยฉันด้วย
อีนี่เหมือนลิงสามประการเนอะ โอ้แม่น้องสาวเอ้ย
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยที่หายไปเวทีของมัน
โอ้แม่น้องสาวเอ้ยแม่สาวหน้ามนและจะดีพี่ไปหนใดพี่มาประสบพบพักนึกรักแปลงไว้ในใจ นึกรักแล้วกันแล้วล่ะนะแก้วตาเราไม่น่านวลใจและพี่อยากใกล้ชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าไปชิดไก่และถ้าอากาศหนาวพี่จะเฝ้ากอดเราและถ้าอากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้
อย่าร้องนานนะ พี่ระวังตัวด้วย
ถ้าอากาศร้อนพี่จะคอยพัดให้แล้วเวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำพี่จะคอยตามไปถูที่ไข่เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จแงะ
อะไรมึงจะทำอะไรโอ้โห
เวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จพี่จะคอยเช็ดตัวให้พี่ขออย่างเดียวนะน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงใน
ทำไมอ่ะ
พี่อย่าร้องนานได้ไหมฉันเก็บกด
ผาย
พ่อแม่พี่มีของขังพ่อแม่พี่สั่งสอนไว้พ่อแม่พี่สั่งที่ก่อนท่านจะเสียเพราะเรื่องลูกเรื่องเมียนี่เป็นเรื่องใหญ่เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ฉันขอร้องละฉันยกพี่สาวให้พี่เอาไปเลย
พี่เป็นสามีนอนข้างขวาถ้าน้องเป็นภรรยาแล้วก็นอนข้างซ้ายข้อสำคัญอีตอนเขามุง แป้งจ่าอย่านุ่งกางเกงใน กลางคืนขอล้อกันเฮ้กลางวันละคอยนุ่งได้เฮ้กลางคืนขอล้อกันเฮ้กลางวันละคอยนุ่งได้ทำไมยามห่างลูกห่างผัวกี่ตัวกี่ ตัวกี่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 ตัวก็หนุ่มกับใบทางไม่รักนะตามไว
ทำไม
ทำไม
สายชนพี่ชายรวมตั้มเลย
อ้าว
หลบไป หลบไป